ครับผม ก้อยปลาครับกลางดอน
หัวเก็ดก่อน
แม่นครับคั่วเกล็ดก่อนครับใส่ขี้ด้วยครับบัดนี้ ตัดหัวครับ
ปลาอิหยังครับ
ตัวนี้ปลาลังขนครับ อีสานเอิ้นปลาลังขน
แม่น ปลานี่หามาได้อยู่ไสครับ
โอ้ยหวานเฮ้ไก่นี่ครับ
หว่านแหวะ หมานแน่เนาะ
โอ้มานมานครับ
โอ้ สุดยอด สดอยู่ครับสดอยู่
โอ้ยสดกว่านี้ไม่ได้ดำกินในน้ำเลยครับ
อืม
นะครับขั้นตอนต่อไปครับคั่วแล้วก็มาล้างให้สะอาดครับ มาทุบมันนี้ครับทุบทุบทุบให้ละเอียดเลยครับพอปลาหน่อย ถ้าปลาใหญ่ค่อยแหล่เอาแต่เนื้อครับกลางมันหลายกลางมันแข็งกินบ่ได้ ปลาหน่อยนี่ทุบทุบกับพอดีเลยครับ ทุบแล้วฟักเลยครับมันฟักให้ละเอียดเลยครับ ครับไอ้ ฟักละเอียดแล้วก็ เตรียมคั่นครับมันคั่น ใส่เกลือนิดนึงก่อนครับ
โอ้ ยังเนี่ยนี่
แล้วก็บักนาวครับมัน
มันเป็นหนักมันเหลาเลย เราตี
เราคิดเห็น โอ้คือกันเลย มีควายค่ะ
ว้าหาไว้จะไรนี่
ว้า เนี่ยเนี่ย
ผมไม่รักตามเลย
เสืออาเสือ
เสือเจ้าแล้วข่อยมาเสือข่อย
ครับบีบใส่เลยครับมัน
เสือเจ้าอะไรอยู่มาเสือบอกคู่ที่มันจะได้การตามไป
คั่นให้แบบแน่นๆให้เนื้อซื้อแบบเนื้อแน่นๆเลยครับ
โอ้เท่าเห็นมันเนี่ย เนี่ยมาผมมันยังเนี่ยใส่เนี่ยหัวเนี่ยหาเหรอ ผมมันหลาย เดี๋ยวมันหลายบางทีเห็นหน้าตา แค่หัวเขามานี่แบบมันมาที่หลังเนี่ยลอยมาหอดเลยเสือมาปั๊บ
เราเห็นมันเตรียมมันเห็นมันขาย อยู่ของเตรียมตรงนั้น
เก็บมันเลยไม่ปัง
เบิ้ง เบิ้งเบิ้งก็ใส่บินไว้ที่เจ้ามัน
คั่นไปเรื่อยจนรู้สึกว่าเนื้อมันแน่นเลยครับ
โอ้ยอันบ่ มันจะเป็นไข่ยังไง แบบยังวะ ก่อน เมื่อเมื่อนี่บ่ย่านสีดอก เมื่อนี่บ่ย่านสีดอก
พอรู้สึกว่าเนื้อมันแน่นแล้วครับคือปั้นน้ำออกเลยครับความเค็มกับไอ้น้ำซุป น้ำมะนาวนะครับคั่นออกเลย ประมาณนี้ครับ คั่นออกเลยครับ
โอ้เว้ยมันที่สมมติ
คั่นแล้วก็เตรียมปรุงเลยครับบัดนี้ก็
นี่นี่
น้ำปลาก่อนครับ
เขามาที่เขาให้นั่น
อันดับแรก นี่ครับนี่ ผงชูรส ครับ ครับไอ้ข้าวคั่วครับตัวนี้นี่นี่
มันเกี่ยวเป็ด เป็ด เป็ดโคกโคกก็ต้องหนัก
พริกป่นครับพริกป่น
พ่อคุณให้
คนเลยครับบัดนี้ คนครับคน
ยังยังยังไปนั่นเลย
ใส่หอมครับบัดนี้ เบิ่งครับมือซิม เอ้ยแซ่บบ่ครับ ขาดยัง
หืม
ขาดขาดยัง
ขาดแต่เขา
ขาดแต่เขาครับอู้แซ่บหลายเอาครับเมนูก็ทำนี่แหละครับถ้าไผบ่กินดิบก็เอาไป ขัวเลยครับขัวกินสุกก็ได้ครับ
บ่บ่บ่ เดี๋ยวนะ
เอาซั่น คำหนึ่งอู้แซ่บหลายครับว่าซั่น อื้อครับ เอา
อือหือ
เอาครับ เอาครับ จบสำนี้แล้วครับบัดนี้ครับผม